เอฟดูเพนกวินเร็วเร็วมาทางนี้ลูก
ของเรียน ก็จะสะสมเพนกวินนะครับเข้าสู่วัยที่เรียกว่าลูกนก
นี่ดูเพนกวิน เหรอ
ก็คือตัวที่ไม่มีธงชาติสีดำ
ไหนไปดูติ โอ
บริเวณหน้าอกนะครับซึ่ง
้ย
ลูกนกของปีที่ผ่านมานะครับก็นี้เหลืออีก2 ตัว
ไหน โอ้ ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โหเดินเต็มเลย
พ่อแม่เลี้ยงลูกชายจนถึงอายุ 6 เดือน
ดูสิลูกเพนกวินเดินเต็มเลยลูกเห็นไหมข้างบนอะ
ตัวลูกนกสามารถที่จะผสมเอง
ไปทางคุณพ่อเร็วไปทางคุณพ่อเร็ว
แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ พออายุครบ1 ปีนะครับโดยประมาณก็จะสะสม
มาสิลูกมาสิ
ที่เรียกว่าสเปิร์ม ซึ่งปีที่แล้วนะครับจำนวน4ตัวก็สะสมเข้าสู่ตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับ
โอ้
ตัวเต็มวัยก็คือตัวที่มีสัญชาติสีดำ
ฮะ ไม่มีไม่มีเพนกวินต้องอยู่ในกระจกลูกนี่มานี่เร็ว
บริเวณหน้าอกนะครับไปจนถึงตรงขา
เร็ว
เป็นรูปเกล็ดนะครับ
อันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้มานี่เร็วเร็วเร็ว
ซึ่งจะเป็นลักษณะเด่น
อ๋อ
ของเพนกวินนะครับ ที่อยู่ใน
เร็ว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 มาดูนี่นี่เขาให้อาหารเพนกวินไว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 
ฤดูนี้นะครับ
นี่นี่นี่ โอ้ยว้ายโอ้ โห